สวัสดีค่ะ
อ้ายตาผม
วันนี้มารีวิวเก็บลูกมัลเบอรี่นะคะ กับพี่เบนเทน
ใช้แรงงาน
โอ้โหสวยมากค่ะนั่นมีแต่ลูกใหญ่ๆเลยเนี่ยพี่เทนนั่นไงข้างหน้า นี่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 
ไหน ข้างหน้าไหน
นั่นไงนี่ไงนี่พี่เบนเทนมาเก็บมัลเบอรี่นะคะ
นี่
ที่บ้านป้าวิ นี่นั่นไงครับ ลูกนั่นดำๆนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
นั่นไหนนั่นด้านบน
ไม่ใช่ นี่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 
นี่เหรอ
นั่นแหละอู้หูว้าวไหนไหนโชว์หน่อยพี่เทนโชว์หน่อยอุ้ยสวยมากเลยน่าทานมากเลยนะคะ
ว้าวมันนอนเลย
สดๆไหนทานดิ โอ้โหอร่อย มันเบอรี่นะคะ มีประโยชน์สรรพคุณมากมาย นี่ เรามาเก็บมันเบอรี่กัน นี่อยู่ข้างหลังลูก มาแล้วพี่เทนมาเก็บต่อแล้วหนูเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้
นี่ก็
อุ้ยนี่ไงคะ
เจือหน่อย
ได้แล้วเนี่ยพี่เบนเทน น้องเบนเทน มารีวิว
ตอนแรกยังเรียกว่าพี่อยู่เลย ตอนแรกยังเรียกว่าพี่อยู่เลยเปลี่ยนเป็นน้องแล้ว
<laughs> เรียกผิดไง นี่ค่ะ ว้าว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 โอ้โหสวยมาก
เรามาทำอะไรบ้างคนอื่น
ขอบคุณที่ชมคลิป น้องเบนเทนนะคะ เก็บต้น เก็บลูก มันเบอรี่วันนี้ bye bye โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ นี่ค่ะอุ้ยน้อง
ของแซ่บต้องเอาให้หมด
ไม่น้องค่อยๆเก็บนะระวังมันช้ำโอเคนั่นแหละค่อยๆเด็ดค่อยๆเด็ดเขานี่ค่ะโอ้โหเป็นพวงเป็นพวงเลยนะคะ กินสดๆก็
เดี๋ยว
อร่อยมาก
แม่รุ้งตรงหัวแม่รุ้งอ่ะมีด้วยไอ้มันติดด้วยติดตรงหูแม่รุ้งอ่ะ
เฮ้ย ฉันมองไม่เห็นฉันยืนถ่ายตรง
หน้าดำๆนั่นอ่ะ
อ๋อเออเดี๋ยวค่อยเก็บ
ติดตรงหูด้วย
ขอบคุณที่สนับสนุนชมคลิปของเราวันนี้นะคะขอให้มีความสุขเฮงๆปังๆทุกๆคนทุกๆท่านค่ะมันเบอรี่สดๆเลย
บ้านผมเรียกว่าลูกหม่อน
bye bye น้องเทน bye bye ท่านผู้ชมหน่อย bye bye ค่ะ นี่ เดี๋ยวถือก่อนแม่จะปิดกล้องถืออดระวัง โอ้โห รีวิวเลยนะคะเอาอีกลูกนึง อีกลูกนึงลูก โอ้โห
อารมณ์คือดำที่สุด
อร่อย